นับแต่ต้นปีมาแล้วที่สังคมไทยต้องเผชิญกับข่าวคราวเสียหายหลายต่อหลายเรื่องของสถาบันสงฆ์ตลอดเวลาดังกล่าวมานี้มีทั้งข่าวจริงและข่าวเท็จถูกเผยแพร่ออกมา ชาวพุทธหลายคนที่มีศรัทธาไม่มั่นคงต่างก็ศรัทธาสลายไปตามๆกันเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้ชาวพุทธมีหลักในการเสพข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับวงการพระอาตมาภาพจึงขอแนะนำให้ชาวไทยและชาวพุทธรู้จักกับกาลามสูตรซึ่งเป็นพระสูตรที่ว่าด้วยการรู้จักใช้วิจารณญาณในการเสพข้อมูลข่าวสารอย่างมีสติดังต่อไปนี้ หนึ่ง อย่าปลงใจเชื่อด้วยการฟังตามๆกันมา สอง อย่าปลงใจเชื่อด้วยการถือสืบๆกันมา สาม อย่าปลงใจเชื่อด้วยการเล่าลือ สี่ อย่าปลงใจเชื่อด้วยการอ้างตำราหรือคัมภีร์ ห้า อย่าปลงใจเชื่อเพราะตรรกะสมเหตุสมผล